รุณสวัสดิ์ เช้าๆ วันนี้ก็เข้าสวนอีกตามเคย จะปลูกไอ้ผักไอ้ชูรส ปลูกลำไยพี่น้อง นี่ก็ลำไย ลำไยสองต้น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสองต้น อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่สองต้น ปลูกเมื่อคืนนี่ ปลูกวันแม่พอดีแม่พี่น้อง ปลูกวันแม่พอดีเลย ฝนก็ตกกลางคืน ปลูกเสร็จตอนประมาณจะ 1 ทุ่มแล้วพี่น้อง เป็นฤกษ์ดียามดีก็เลยมาปลูกนะ จังหวะได้พอดี อันนี้ซื้อมาจากศรีสะเกษนะครับผม ซื้อมาจากศรีสะเกษมาเลย พันธุ์ซื้อจากศรีสะเกษ ต้นละ 100 กว่าบาท เพราะต้นมันใหญ่ไง คือทางศรีสะเกษเขาจะแบบไม่ได้ตอนเอาอะ เหมือนกับว่าเขาไปทาบหรือยังไงอะ เขาชำรากอะไรสักอย่างนี่แหละ ประมาณนั้นนะ เขาว่ามาจากศรีนะ ซื้อมาจากศรีสะเกษ ส่วนใหญ่ต้นไม้จะซื้อจากศรีสะเกษมาเลยนะ เพราะบ้านเองมันต้นน้อยๆ ต้นประมาณนี้นะ เลยไม่อยากได้นะ นี่ก็ต้นน้อยนะนี่ แต่ว่ามันไม่มีไงก็เลยเอามา อันนี้ต้นละ 75 บาท สองต้น ประมาณนั้น นี่ ตรงนี้จะเอาดินลงแค่ประมาณส่ำนี้แหละ ข้างล่าง แต่ประมาณกะว่าตอนแรกตั้งใจว่ามะพร้าวต้นที่สองนี่จะเอาดิน หน้าดินลงให้มันพูนให้มันสูงเท่าเสมอดินเดิม แต่ประมาณนั้น ประมาณสักต้นมะพร้าวต้นที่สอง วางโครงการไว้ ข้างหลังเขาจะปล่อยไปอย่างนี้เลย ไม่ถม เพราะว่าใจร้อน จะมารอให้ดินหมดก่อนแล้วค่อยปลูก จักฉันจะได้กินผลไม้ตอนไหนแกเอ้ย <laughs> จักคนปลูกจะได้กินไหมก็ยังไม่รู้เลยไง แล้วก็เลยใจร้อนไง ก็เลยกะว่า เขาจะลอกนากะบ้านนี่นะ เนี่ย ตรงทุ่งนานี่นะ ก็จะเอาดินลงตรงนี้ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่เลย แต่ถ้ามันไม่ได้ลอกนาตรงนี้ ก็คือเข้านาบ้าน สมมตินะ ถ้าไม่ได้นาตรง ไม่ได้ดินตรงหลังบ้าน ก็ดินที่อื่นก็จะให้มันไหลมาตรงนี้เลย แค่ต้นมะพร้าวต้นที่สองก็พอ ให้เคลียร์ขึ้นไปสูงๆ ตรงนี้ก็คือนั่น ส่งต้นไม้ก็คือ จะเป็นอะไรไป เวลาถมดินทีไรต้นไม้ตายทุกทีเลย คนเกรดเขาก็ไม่ได้เข้าใจเองเนาะ อย่างบ้านแหละ ก็คือว่าตรงนี้ก็คือจะให้เขาเกรดให้แบบ ไม่ต้อง ก็คือว่าไม่ให้โดนต้นไม้ ว่าอย่างนี้นะ สวยไม่สวยช่างหัวมัน แต่ว่าไม่ให้โดนต้นไม้ประมาณนี้ อันนี้ปลูกเข้ามาที่เจ้าของเยอะอยู่นะนี่ จริงๆ มันอยู่ตรงนี้ที่เจ้าของ แต่ว่าปลูกเข้ามา เขาดินอยู่ตรงนี้ไง ก็เลยไม่ได้สนใจไง คนเดียว ตัวคนเดียวพี่น้องไม่สนใจ อนาคตก็ทำรั้วนะ เดี๋ยวจะวัดที่ใหม่ทำรั้วใหม่พี่น้อง เพราะว่าเราจะเลี้ยงไก่งวงอ่ะ สมาไก่งวงนะ จะทำเป็นขอบรั้วขอบชิดของเจ้าของ ปลูกวันแม่พอดี นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก จะได้กินไหม วันนี้ได้กินไปแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปปลูกนั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกผักชูรส อันนี้ตะไคร้ก็ปลูกเองนี่ ถอนถอนถอนมาปลูกเลย สาเหตุที่ว่าถอนแล้วมาปลูกเลยน่ะ บอกเคล็ดลับนะ ปลูกตะไคร้ ถ้าถอนแล้วมาปลูกเลยน่ะ ต้นมันจะน้อย แต่ถ้าเราไปฟันฟันโคนมัน เราไปแช่น้ำก่อนให้รากออกแล้วมาปลูกอ่ะ หัวมันจะขึ้นหัวเร็ว พูดง่ายๆ โอเค